วันนี้เป็นวันรักไม่รู้ภาษา Day ใช่ไหมคะเนี่ยเพราะว่าเมื่อเช้าขอแวบที่งานเมื่อเช้าก่อนบวงสรวงเป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อเช้า
ครับ
ครับก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเป็นครั้งแรกหลายๆคนอาจจะชินแล้ว อุ้ยขอโทษมองไปดิ
เออ
ไม่ใช่
แล้วพอ
ไม่ใช่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นหมายถึงว่าอย่างผมเองคือตื่นเต้นมากเพราะเป็นบรรยากาศครั้งแรกรู้สึกว่าพอนอกจากที่เราได้ทำการถ่ายไปแล้วมันรู้สึกเต็มที่แล้วพอได้มาบวงสรวงเนี่ยใจมันเริ่มโล่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งได้เห็นแฟนคลับนะครับได้เห็นแฟนคลับที่มารอแล้วก็ทีมงานต่างๆด้วยเลิกงานยามดีด้วยอะไรต่างๆด้วยผมรู้สึกแบบสบายใจมากๆเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรต่อจากนี้ก็คือให้มันเป็นเรื่องของ
อ่า
ซีรีส์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ซึ่ง งานตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะมา
ครับ
ร่วมดูหนังกับแฟนๆในวันนี้เป็นไงบ้างแบบเห็นแฟนๆมารอ
ครับ
ขนาดเนี้ย
โหก็ดีใจมากๆเลยครับที่เห็นแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมแบบทุกคนในนี้แล้วก็แบบแฟนคลับหน้าใหม่บางคนก็แบบไม่เคยเห็นด้วยก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกับ รักไม่รู้ภาษา Winning Day ครับ
แล้วเห็นว่าบรรยากาศในการถ่ายทำแบบว่าเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานกันมากว่าแต่ละคนก็คือแบบ
โอ้โห
เป็นสีสันกับกองนี้เลย
ต้องถามฝั่งนี้เลย
เอ
นี่พนักงานของร้านเรา
อ ยังไง
เออ
โบ๊ะบะหมดตลกหมด
คือ จะบอกว่าเป็นทุกข์มาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือด้วยความที่อายุมันใกล้ๆกันนะคะ ก็เลยจะมี
ใช่ค่ะ
<laughs>
ใกล้กันใกล้กัน
เออคือเขาแบบมีคือเขาแบบมีความสนุกสนานไงนึกออกไหมคะ
อ่าฮะ
อ่า
เออแล้วคราวเนี้ยคือคิวของเราเนี่ยบางทีก็จะมีแบบการพักบ้างอะไรอย่างงี้เนาะส่วนใหญ่เนี่ยกองของเราเนี่ยไม่กินก็นอนค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
เวลาพักเนี่ยใช่เพราะว่าด้วยความที่
อืม
location ของเราอ่ะมันใกล้ตลาด
ถูกต้อง
เออบางทีก็จะแบบเออพากันไปทานข้าวอะไรอย่างงี้
อ่า
จะมีแกล้งกันก็คือเนี่ยแหละค่ะ คือเฟย์ชอบหลับ นี่ก็ชอบอะไรเธอละจ้ะแหม
นี่เหรอ คุณโอมครับ
เออคุณโอมยังไงซิยังไง
เป็นขี้แกล้ง
ทำไมครับทำไมครับ
ซิเรา
อะไรหรอ
อะไร
ไม่ได้
ไม่เรา
ไปแกล้งอะไร
แกล้ง
นอนอย่างเดียวเราเป็นคนโดนแกล้ง
อ่า
เห็นจ้าไปดูได้ใน story ค่ะ digital footprint มีอยู่มากมาย
เออ
อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือพี่แจม
ใช่
มาไลฟ์กับน้องๆด้วยเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่า ย่นอายุขึ้นมาได้เยอะ
เออ
เออ
รุ่นราวคราวเดียวกัน
คือแบบ
เออ
ไม่
ไม่ไม่
พี่แจมบอก
โอ้อาย
ไม่ไม่
ไม่ได้
สนุกดีค่ะ ก็คือแบบว่าในกองแบบน้องๆก็คือ
ครับ
อย่างที่บอกไม่กินไม่นอนอีกอย่างหนึงก็คือร้องเพลงแล้วก็เต้น
อ่
เออจริงจริง
อ่าจริง
า
ก็คือแบบในนี้ทุกคนก็คือแบบมีความเป็นนักร้องตลอดเวลาที่แบบ
เออ
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่า energy ในกองเนี่ยคือต้องแบบเหลือล้นแน่นอนใช่ไหม
โอ้โห
เหลือล้นครับ
ล้นแน่นอนค่ะ
สิอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็น romantic comedy เพราะฉะนั้นแล้วนักแสดงก็ต้องคัดสรรมาแล้วว่าพวกเราต้องตลกกับทุกคนอยู่แล้วเออ
เออ เออ
แสดงว่าคืนนี้ที่จะได้ดูกับแฟนๆเนี่ยมันต้องพิเศษมากๆเลยความสนุกสนานมันจะได้เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหม
ใช่คือ EP แรกนะครับมันจะดำเนินไปด้วยเรื่องราวทั้งหมดเลยที่คุณจะรู้แน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็รู้แน่นอนว่าต่อไปเนี่ยมันเริ่มปูทางมาแล้ว แล้วมันดำเนินเรื่องอย่างสนุกมาก EP ต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบลึกซึ้งกว่านั้นนิดนึงแล้วเริ่มเป็นความสัมพันธ์แล้วแต่ดู EP 1แล้วรู้เรื่องแน่นอน สนุกเพราะว่าอันนี้แอบดูมาก่อนบ้างแล้วเล็กน้อยๆแต่ว่ายังไม่ใช่เวอร์ชัน final แต่หวังว่าวันนี้ก็หวังมาลุ้นกับแฟนคลับเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะสนุกขนาดไหน
ครับ
เป็นซีรีส์คู่ของเราสองคนอะไรยากง่ายสุด
อะไรยากง่ายสุดเหรอครับ ถ้าการง่ายก็คือการทำงานครับ เพราะว่าเราคุยกันตลอดเวลาแล้วก็คือผ่านมาหลาย stage ด้วยกันตั้งแต่เราเป็น trainee แล้วก็จนได้มามีซีรีส์ด้วยกันเรื่องแรก ส่วนความยากเหรอครับ ความยากน่าจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบทไม่รู้อะไรยากอ่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้
เอา
คือตอบ
เขาเก่งไงเขาเก่ง
ไม่
ผ่านไปได้ทุกอย่าง
ไม่รู้
ด้วยความที่มันถึงแม้เวลามันจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าช่วยกันคุยอีกอย่างหนึ่งก็คือมีผู้กำกับด้วยมี acting coach ด้วย แล้วก็บรรยากาศในกองคือเราสามารถถามได้หมดอย่างผมเองกับออฟโรดก็สามารถถามพี่เงินได้อะไรเงี้ยเพราะว่าประสบการณ์สูงเหมือนกันใช่ไหมพี่เงิน
ใช่ประสบการณ์สูง
มันก็เลยอย่างพี่แม็กเก้ทุกคนคือมี
แก่เลย
เหมือน
แชร์ไอเดียกัน
เป็น
ประสบการณ์การแสดง
แบบอย่างสามคิวแรกผมก็จะถามตลอดเลยพี่เงินมันได้หรือยังแบบพี่มันได้ไปวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งพี่ๆเขาก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ตลอด
เห็นใน teaser มีแบบว่าเป็นพูดภาษาจีนเลยง่ายอยู่แล้วสำหรับต้าห์อู๋
ง่ายมากแต่ว่าต้องสำหรับคนนี้
นี่คือสาวจีน
ผมขอยกย่องนิดนึงพี่แจม คือเขาต้องเล่นเป็นเน็ตไอดอลจีนที่ต้องพูดจีนด้วยแล้วก็ต้องพูดไทยที่ไม่ชัดด้วยเพราะเขาต้องเล่นเป็นเน็ตไอดอลจีนเลย ซึ่งเขาแบบตีบทแตกสุดยอด
เก่งมาก
พูดเหมือนมาก
ก็จะอวยไป
ไม่น่าเชื่อว่าเขาทำได้ขนาดนี้ต้องรอดูครับ
ไม่แต่ว่าคือแบบตอนแรกเลยอะก็คือพอพูดก็จะถามต้าห์อู๋ว่าฟังแล้วได้ปะอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะอันนี้เขาพูดได้ไง
แต่ภาษาจีนคือเขาก็เป๊ะเหมือนกัน
เป๊ะมาก มี trick ยังไงบ้างครับ trick ยังไงแบบเล็กๆน้อย
กลับไปดูซีรีส์จีน
ๆ
แล้วก็ดู YouTube แบบบล็อกเกอร์คนจีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบฟังตลอด
มันตลอด
อย่างข้อสอบก็น้องใหม่น้องใหม่
อ่า
ยังไงบ้างนี้แบบว่าความพิเศษในเรื่องนี้คืออะไรสำหรับขิงหน่อย
จริงๆก็มันน่าจะเป็นถ้าเปรียบเป็นเรียกว่าอะไรเปรียบเป็นพืชก็น่าจะเป็นพริก
ทำไมคะทำไมคะ
เอาเลยเหรอ
คุณจะบอกว่าคุณเผ็ดมาก
ออกมานิดเดียวแต่ว่าแสบ
อ๋อ
อันนี้ผมไม่ใช่ว่าแค่พริกแล้ว เป็นขิงด้วยแล้วตอนเนี้ย
ไม่ฉีกเดี๋ยวรอดู
ใช่ย่อย
คนหนึ่งพี่แซม
ครับผม
น้องใหม่เลย
ใช่ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ครั้งแรกที่แบบได้รู้ว่าตัวเองได้บทนี้ก็รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจมากจริง ใช่ แล้วก็คือปกติเราร้องแต่เพลงเนาะ อันนี้มันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของศิลปะที่แบบมันคนละมิติกัน ก็เลยแบบเฮ้ยดีใจมากๆครับที่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้
บอกเลยว่าพี่แซมในเรื่องนี้คือตลกมาก
จริงครับ
ตลกมากจริงๆต้องรอดูต้องรอ
ไม่จริงไม่ใช่แค่ในเรื่องนะคือชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็ตลก ชีวิตจริงก็ตลก คือจริงๆอะผมเป็นคนที่แบบเฮ้ย alert entertain อยู่แล้ว ชอบความตลกแล้วคือแบบอองตวนมันคือผมอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยไออองตวนเฮ้ยเนี่ยเพื่อนแซมเองแบบมันซีอะผมก็เลยเอาความเป็นตัวเองมาผสมเข้าไปในนั้นด้วย อะไรนะครับ รวยครับแบบพันล้านซึ่งตรงข้ามกับชีวิตจริงทุกอย่าง
ชีวิตจริงเขาแสนล้านอยู่แล้ว
ค่ะ
เอ้ย
ก็เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันคือเก้ก็เล่นละครมาเยอะมาก แต่ว่าครั้งนี้มันมีมวลของความแบบความสดใหม่ energy ของความเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่น teenage นะคะซึ่งเก้กับแจมเนี่ยก็ได้
แจมเขาก็อยู่เฉยๆของเขานะ
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะได้รับ energy ที่ดีกับจากน้องๆนะคะแล้วก็ทำให้การแสดงเรารู้สึกว่าเราก็ใหม่เหมือนกันมันทำให้การทำงานครั้งนี้เก้รู้สึกว่าเก้ตื่นเต้นมากๆกับทุกๆวันที่มากองเลย
ครับ นะตื่นเต้นว่าจะโดนแกล้งอะไรนะวันนี้
ว่าจะกินอะไรดี
แสบไหมน้องแสบไหม
วันนี้ก็ในเรื่องนะครับหรือว่า EP 1เนี่ยขอ spoil ตอนนี้นึงแล้วกันก็คือจะได้เห็นเรื่องราว ความเป็นมาว่าร้านเสี่ยวไทหยางความสัมพันธ์ในเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มยังไง แล้วก็มันจะดำเนินต่อไปยังไงบ้างให้ลุ้นใน EP ต่อๆไปก็คือ มันสนุกแน่นอนแล้วคือเราก็คอยถามเนาะเราก็ไม่ได้บอกเอง คือคอยถามพวกพี่ๆต่างๆ ว่าชอบไหมสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย ได้ถามพวกทีมงานเขาก็บอกว่าเอ้ยมันสนุกนะ แต่ว่าวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกแล้วก็มวลความสุขนั้นจากพวกเรารักไม่รู้ภาษาเหมือนกัน วันนี้วันแรกครับ EP แรกต้องฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
งั้นขออีกหนึ่งขอบคุณแฟนๆที่มาดูละครกับเราตอนนี้ไปพร้อมกันหน่อย
จริงอ่ะเอาตัวเป็นตัวแทนขอบคุณหน่อยดีกว่า
ก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่ให้การตอบรับกับรักไม่รู้ภาษา Opening Day นะครับก็อยากให้ตอบรับแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆ EP ครับเพราะว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นผลงานที่พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยเวลาเหนื่อยๆท้อๆมาดูซีรีส์ของพวกเราเหมือนจะเป็น power bank ให้กับทุกคนนะครับผมดูไป
ระเบิดค่ะ
ระเบิด
อ๋อไม่ระเบิดไม่ระเบิดตุ้มตามแบบความดังไงคะ ดังระเบิดเบอร์
ก็ ดูไปยิ้มไปแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอย่างแน่นอนนะครับผมฝากด้วยนะครับกับซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับ
ย้ำอีกสักรอบว่าดูได้ทางที่ไหน
ก็สามารถนะครับดูซีรีส์พวกเรารักไม่รู้ภาษานะครับได้ทางช่องวัน 31 เวลา3ทุ่ม15นะครับนอกจากนี้ยังดูสดได้ในแอปพลิเคชัน oneD แต่ถ้าใครมาไม่ทันดูสด สามารถดูย้อนหลังได้ที่
True ID ครับนี่
นอกจากนี้ยังมีสำหรับ international fan ด้วยนะครับ
ใช่ผม
on ต่างประเทศเนี่ย on หลายประเทศเลยนะฮะ
ใช่
on ในแอปพลิเคชัน iQIYI
ครับ
ดูได้หลังดูสดเนี่ย1ชั่วโมง
อื
มันจะมีหลายประเทศไม่เหมือนกันเวลาไม่เหมือนกัน แต่ว่า iQIYI มีสำหรับต่างประเทศแน่นอน
ครับ ใช่ครับผมสำหรับ iQIYI เนี่ยก็จะมี uncut ที่แบบเป็นแค่ only iQIYI เท่านั้น
อะไรอ่ะ
เออเอาตอนฉากไหนไม่รู้แต่ว่าต้องไปดูกันนะครับ
อะไรหรอ
ครับผม
คือคัดทั้งเรื่อง